มาวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นในหน้าปกคลิปแล้วนะครับ เราก็มาในทุย Subscribe ของเรานะครับก็เดินทางมาถึง หนึ่งแสน Subscriber แล้วว้าว นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มีการเปิดกล้องมาด้วยนะครับเนื่องจากว่าเรามาฉลอง หนึ่งแสน sub นะครับแล้วเราจะมา รีวิวนะตัวละคร Zol Easyman นะครับล่าสุดนะรีวิว ไอ ดี อัปเดตกันนะครับหลายๆมาแล้วก็อัปเดต ไอ ดี Zol หน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ไอ ดี หลักของเราเนี่ยพลังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปรีวิว ไอ ดี กันนะครับผมมีกิจกรรมแจกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปร่วมสนุกกันนะครับใน community มาเดี๋ยวไปดูกันนะเป็นยังไงบ้าง อ่ามาครับมาตรงนี้กิจกรรมแจกนะครับครบรอบ หนึ่งแสน sub นะเฮ้ยแต่ก่อนที่จะแจกกันเนี่ยไปกิจกรรมแจกเนี่ยบอกกันก่อนนะว่าปกติแล้วเนี่ยผมไม่เคยปิดหน้าเลยนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยมาทำคอนเทนต์ก็เลยแบบว่าปิดหน้าไม่ค่อยปิดหน้าหรอกจริงๆแต่ก่อนตั้งแต่ Black Clover หรือว่าท่านแม่เนี่ยผมเปิดหน้ามาตั้งนานแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะงงๆว่าหรือว่าน้องๆแต่ละคนบอกเฮ้ยเพิ่งเห็นหน้าพี่ครั้งแรกเลยว่ะเอออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะเปิดกล้องมาตั้งนานแล้วนะครับเปิดหน้ามาตั้งนานแล้วตั้งแต่เป็นนักพากย์ตั้งแต่พากย์ Black Clover ตั้งแต่เล่น Black Clover อะไรแบบนี้นะเราไม่ได้ต้องการที่จะปิดหน้านะครับนี่ก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันนะโอเคเอามากิจกรรมครบรอบ หนึ่งแสน sub นะครับเปิดกล้องมากับทุกคนวันนี้นะฮะเรามีกิจกรรม หนึ่งแสน sub นะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ช่วง อ่า subscribe ศูนย์นะครับคือจริงๆเราบอกเลยว่าเราเนี่ยเล่นเกมเนี้ย One Punch Man เนี่ย แล้วก็ช่องเนี่ยโตมาได้เนี่ยเพราะว่า One Punch Man ล้วนๆเลยอ่ะก่อนเข้ากิจกรรมขอแวะนี้แล้วก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนี่พาไปดูเลยนี่เห็นปะเห็นเห็นปะเดี๋ยวผมขอขอเช็คแป๊บขอเช็คแป๊บอ่ะเห็นเห็นโอเคนี่ ขอสักขอเคลื่อนนิดนึงอ่าโอเคนี่ คือจริงๆอ่ะช่องเราเนี่ยถ้าเรากดที่ Oldest เนี่ยคือเก่าที่สุดนะ เราเนี่ยเริ่มต้นทำคลิป One Punch Man เป็นคลิปแรกเลยของช่องนะครับแล้วก็ทำยาวๆเลยสังเกตดูนี่คลิปแรกนะครับอาชูราคาบุโตะรีวิวจากทีมตีบอสด้วงให้ได้รอบละสองล้านคือมันเป็นกลิ่นอายของความสนุกมากๆเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ ตอนที่เปิดมาตั้งแต่มี เอส เอส อาร์ ยังไม่มี เอส เอส อาร์ บวกใช่ไหมมันเป็นอะไรที่สนุกมากซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมัน มีทั้งกายหงิดทั้งจานเจทั้งคนอื่นๆอีกนะครับมีจานแม็กด้วยไม่รู้ทุกคนรู้จักกันหรือเปล่าคือเล่น One Punch Man กันแบบสนุกแบบมากๆเลยแล้วก็รักเกมนี้กันทุกคนนะครับตั้งแต่อะตอมิกกายหงิดปาดโล่แตกนะครับตั้งแต่มีจานเจเล่นทัตสึมากิหินถล่มตึกถล่มอะไรแบบนี้โอ้โหมันโคตรสนุกเลยใน meta แรกมันโคตรสนุกเลยนะครับแล้วก็ยาวมาเลยเนี่ยเราก็ได้เล่นนะครับแล้วก็ทำคอนเทนต์ตั้งแต่ ยังทำปกโง่ๆเลยดูดิ นะบอทออโต้นะบอทของม่วงนะแล้วเนี่ยชั้นเก้าบอทของม่วงชั้นเก้าจัดทีมตีเมลสกาตีโกริบาสนะครับตีเกดูกันชุบนะโอ้โหแล้วก็มีการรีวิวคิงนะตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยคิงเนี่ย เป็นตัวละครตัวที่สองที่เข้าต่อจากโบรอสนะครับซึ่งตอนนั้นก็มีการรีวิวตีราชาซีฟู้ดชั้นสิบเอ็ดนะครับมีการรีวิวคิงนะแล้วมันมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ ยังทำซีรีส์นี้มาตลอดเลยนะครับก็เป็นระยะเวลาสี่ปีตั้งแต่เปิดช่องมานะครับในเกม One Punch Man เนี่ยเราก็ทำมาตลอดเลยโอ้โหแม่งสี่ปีนะ อยู่กันยาวๆนะคือตอนนี้ก็แบบ เล่นมาแบบเหมือนครบรอบเกมอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเกมเปิดเดือนแรกแล้วผมมาทำคอนเทนต์เหมือนเหมือนอายุเกมเลยนะถ้าเกมปิดปุ๊บอายุช่องกูก็ <laughs> ย้ายเกมไปที่เกมอื่นเออก็แบบนานจัดเลยทุกคนเนี่ยทัตสึมากิรีวิว โหตอนนั้นรีวิวอะไรนะ รีวิวบอลทองนะเมทัลไนท์นะดูเดชฟูบุกิ นะฮะโอ้โหเด โคตรตำนานอะนะครับตำนานมากเลยนะครับเราก็เกิดได้มาจากเกม One Punch Man นี่แหละนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ยังคอยสนับสนุนนะครับจนมาถึง หนึ่งแสน sub นะฮะตั้งแต่ศูนย์ sub เลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยกิจกรรมที่เราจะมาแจกนะครับก็จะเป็นกิจกรรม แจก True Money Wallet นะครับเป็นรางวัลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบ รางวัลนะครับโดยจะสุ่มแจกคนที่มาคอมเมนต์นะครับเราก็อยากจะคือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมคอมเมนต์นะครับแล้วก็แนะนำหรือว่าเอ่อพูดคุยกันนะครับว่าชอบคอนเทนต์ไหนมากที่สุดในช่อง Easyman นะครับเพราะปกติเนี่ยคอนเทนต์ที่ผมจะทำเนี่ยสี่คอนเทนต์หลักๆของเราเนี่ยนะครับก็จะมีภาคศึกดวลทวยเทพนะครับรวมถึงการแข่งขันเองด้วยนะครับจะเป็นคอนเทนต์ทวยเทพไทยจีนย่อไต้หวันนะครับอย่างที่สองคือซีรีส์ใหม่เลยซีรีส์เข้าเส้นซึ่งจริงๆคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบซีรีส์เข้าเส้นนะเพราะแต่ก่อนเราไม่เคยทำเป็นซีรีส์นะแต่ตอนนี้คือเราทำซีรีส์เข้าเส้นแล้วซีรีส์เข้าเส้นคือเข้าเนื้อเข้ากระดูกอะ <laughs> ซีรีส์เสียตังค์อะเออเนี่ยหลายคนน่าจะชอบนะอันที่สามก็รีวิวตัวละครนะปั้นสดๆกับอาวุธเฉพาะคือเนี้ยเป็นกิมมิคหรือว่าเป็นคอนเทนต์หลักของช่องเราเลยเพราะว่าทุกวันที่หนึ่งเนี่ยจะมีการเปิดกาชานะครับแล้วก็จะมีการรีวิวตัวละครแบบสดๆแล้วก็ปั้นแบบสดๆทุกคนดูกันเลยนะเพื่อเป็นแนวทางว่าโอเคปกติพี่ทูแม่ง เล่นเล่นเกม One Punch ตัวละครเข้ามาใหม่หนึ่งตัวเวลหนึ่งแม่งปั้นยังไงบ้างวะในใน meta ตอนนี้ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ยังไม่มีอ่าโหมดแชร์เลเวลเข้ามาเนี่ยโหผมปั้นแบบ ปั้นแบบ คลิกแบบอือหือเลเวลเลเวล ฟาร์มคงฟาร์มของฟาร์มเหรียญอะไรแบบนี้โอ้โหแม่งเหนื่อยมากนะแต่ตอนนี้มีระบบแชร์เลเวลมาค่อนข้างดีขึ้นนะครับแล้วก็คอนเทนต์ที่สี่นะครับคุยหลัง teaser นะครับส่องตัวละครในอนาคตคือมันจะเป็นคอนเทนต์ที่เราเนี่ยทำรีวิวเซิร์ฟเวอร์จีนย่อไม่ว่าจะเป็นการหลุดพิกอตนะครับหรือว่าการหลุดตัวละครตัวอื่นในอนาคตในเดือนนั้นต่อๆไปอะไรเงี้ยแล้วก็มาวิเคราะห์ skill กันก็จะมีน้องธันวาช่วยแปล skill ให้อะไรเงี้ยมาพูดคุยกันนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ที่สี่นะซึ่งหลักๆเนี่ยอยากให้ทุกคนคอมเมนต์เหตุผล แล้วก็ติดท้ายด้วยเบอร์ True Wallet ของตัวเองไว้นะครับ ผมจะอ่านทุกเม้นต์เลยนะครับ ก็จะมี ยี่สิบ รางวัลนะ สุ่ม ยี่สิบ รางวัลสำหรับคนที่คอมเมนต์ แล้วก็มีเลข True Wallet ด้วยนะครับ ผมจะโอนอ่า True Money Wallet นะครับจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไปให้กับน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ มาตรงนี้ก็เป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะ ก็ประมาณ สามพัน บาทรวมๆนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมรวมๆนะครับ ที่จะให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับ กดที่ตัวของอ่าช่องเรานะ นี่แสน sub แล้วก็กดที่โพสต์นะครับ แล้วมาตรงนี้เลยเลยนะ เป็นโพสต์แรกเลย ตอนนี้ก็เริ่มมีน้องๆมากดไลค์คอมเมนต์กันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ร่วมสนุกนะ ก็สามารถไปร่วมสนุกได้นะครับ แจกฟรีนะ เราก็อยากจะรู้ด้วยว่าเออในอนาคตเนี่ยอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรเพิ่ม หรือว่าอยากให้เราเล่นเกมไหนเพิ่ม ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ปิดกั้นอะไรเลย เพราะว่าผมก็อยากได้ อ่ารู้ว่าทุกคนเนี่ยเล่นเกมอะไรกันอยู่นะ เผื่อเราจะไปทำคอนเทนต์เกมนั้นนะครับ โอเคครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนะครับ แล้วก็เอ่อเรื่องอ่ะการรีวิวตัวละคร รีวิวตัวละครล่าสุด ไอ ดี Zol นะครับ มาตรงนี้นะฮะพลังเราทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาเร็วแล้วก็เดือดมากๆเลย นี่ขนาดเอ่อโหมดใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยไอโหมดเอ่ออัปเกรดเรื่องของ rune หรือว่าโหมดตัวของชิป ที่จะเข้ามาวันที่ ยี่สิบเก้า วันพรุ่งนี้เนี่ยยังไม่มาเลยนะ เราพลังอัพมาเป็นจาก สี่ร้อยสามสิบ ล้าน ตอนที่ไปถอยดีโซมานะครับเดือนก่อนๆนะครับ มาตรงนี้เราก็เป็น สี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มีการอัปเกรดตัวละครครับ รวมถึงการทำพวกของ rune เพิ่มนะครับ พวกอะไรที่มันเพิ่มพลังเพิ่มนะที่โซยังไม่ทำครับ ตอนนี้เราก็ดันขึ้นมา ห้าสิบ ล้าน ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยกับการเข้าเส้นในเซิร์ฟเวอร์ สี่แปดสี่ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวละครที่เล่นมาเนี่ยแต่ละตัวตอนนี้เนี่ยก็จะมีพวกเอ่อ อ่าตัวแรกกระบองเหล็กนะครับ ก็จะเป็นกระบองเหล็ก part สามนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โซทำไว้นะ เป็น เจ็ด ดาวนะครับ ก็มีชุด เอช พี เปอร์เซ็นต์สี่ชิ้นนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ย โอ้โห สี่สิบ ล้าน เยอะมาก พลังเยอะมาก เยอะสุดในดีละ แล้วก็มีโบนัส เอช พี สามแถวนะครับ มาตรงนี้ก็เป็นอัตรา critical นะครับ ด้านล่างเป็น เอช พี นะ แล้วมาตรงนี้ก็เป็นการ buff ระดับ S นะครับ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์สี่แถวนะครับ เพิ่มอัตรา damage อัตราลด damage เพิ่ม damage โบนัสลด damage โบนัสนะ ใส่ประมาณนี้สำหรับตัวของกระบองเหล็กนะครับ มาตรงนี้ครับ เด็กดอก อื้อหือเด็กดอกพลัง แปดสิบ ล้าน แปดสิบ ล้านนะ มาจังหวะนี้ แปดสิบ ล้านครับ ห้าดาวม่วงเรียบร้อยนะครับ มาตรงนี้ก็จะใส่เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์สี่ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็การ buff ก็เป็นโบนัส เอช พี นะครับ เป็นอัตราต้านทานนะ เป็นเอ่อเพิ่ม damage โบนัสนะครับ แล้วก็เป็นด้านล่างเป็น เอช พี สามแถวนะ อันนี้เป็นสำหรับเด็กดอกนะ ต่อมาแฟลชประกายแสงครับ ในเดือนหน้าวันที่หนึ่งนี้ก็จะตก meta แล้วนะครับ ซึ่งก็จะโยกของให้ฟุบุกิหมดทั้งแถบนะครับ มาตรงนี้เป็นพลังโจมตีสี่แถวนะครับไอ้สี่ สี่ชิ้นนะ มี damage critical หนึ่งชิ้นนะครับ มาตรงนี้แล้วก็มีการ buff นะบนนักต่อสู้นะเต็มเต็มเบิ่มๆเลยนะครับ มีอัตรา critical สามแถวนะ ด้านล่างเป็นโจมตีเบิ่มๆนะครับ ตัวนี้เป็นพลังโจมตีเบิ่มๆ อัตรา damage อัตราลด damage ใส่เต็มที่นะครับสำหรับตัวของนี้ ต่อมาครับเป็น อ่าโกเกสึพลัง แปดสิบ ล้านนะครับเล่นเป็นเลือดล้วนเลยนะครับโจมตีเอ่อทุยไม่โจมตีเลือดเปอร์เซ็นต์สี่ชิ้นนะครับการ buff ก็เอ่อเป็นโบนัส เอช พี สองแถวนะตัวนี้ไม่ค่อยได้เน้นนะครับเพราะโกเกสึมันก็ไม่ได้แบบ เก่งอะไรขนาดนั้นมันเป็นตัวแจก buff นะอัตราต้านทานสามแถวนะครับด้านล่างเป็น เอช พี สี่แถวมาตัวนี้อัตราโรคคุ้มกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มเป็นโบนัสเริ่มเป็นโบนัสตามนี้เลยสำหรับตัวโกเกสึนะครับมาตรงนี้เป็นอ่ายุงนะครับยุง UR ก็เล่นเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์สี่ชิ้นนะครับแล้วก็การ buff เนี่ยเป็นโบนัสต่อสู้สองแถวโบนัส speed นะมาตรงนี้แล้วก็เป็นอัตรา critical สามแถวนะครับผมไม่จำหนึ่งแถวนะมาตรงนี้ก็น่าจะโยกการ buff ตรงนี้เนี่ยให้กับฟูบุกิตอนฟูบุกิเข้านะครับมาตรงนี้ก็เพิ่ม damage โบนัสสองแถวนะแล้วด้านล่างก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์สามแถวนะครับตัวสุดท้ายครับตรงนี้ราชาซีฟู้ดนะพลังเจ็ดสิบแปดล้านนะครับมาตรงนี้พลังโจมตีเอ่ออยู่ที่หกล้านสามนะครับพลังเอ่อโจมตีเปอร์เซ็นต์สี่ชิ้นนะครับการ buff ก็เป็นโบนัสต่อสู้สามแถวโบนัส speed หนึ่งแถวนะมาตรงนี้อัตรา critical สามแถวนะครับแล้วมาด้านนี้ก็เป็นอัตรา damage อัตรา damage นะอัตรา damage สองอันนะครับเพิ่ม damage โบนัสหนึ่งอันพลังโจมตีนะใส่เป็นประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้รีอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้พอสมควรแล้วก็โหดแล้วนะครับ ซึ่งรวมเสร็จสรรพ พลังของเราทั้งหมดตอนนี้ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะเดือดนะก็จะมารีวิวให้ดูทุกคนได้ดูกันนะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับจะได้ไม่ยาวเกินไปนะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ เดินทางกันมาถึง หนึ่งแสน sub แล้วนะครับก็จะเป็นอีก achievement หนึ่งในชีวิตของเราละกันนะครับแล้วอีกสักวันสองวันเนี่ยมันก็จะผ่านไปนะครับเราก็ต้องไปตั้งเป้าหมายต่ออีกทีในอนาคตนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยรักแล้วก็คอยสนับสนุนนะครับ อยู่กันมาตั้งแต่ศูนย์ sub เลยนะเพราะว่าช่องเราเนี่ยเกิดมาจาก One Punch Man เลยอย่างที่ทุกคนได้รู้กันนะ ศูนย์ sub จริงๆคือคือช่องนี้เปิดมาเพื่อทำเกม One Punch Man เป็นหลักตั้งแต่แรกอาจจะมีแวะเวียนไป Black Clover ไปนิโนคุนี่หรือว่าเป็นเกมอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับก็ตามกระแสตามเกมอะไรอย่างเงี้ยครับก็รอติดตามชมกันได้นะยังไงเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวใครจงใครจูมาอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเล่นเนาะ <laughs> ใครจงใครจูมาอย่างเงี้ยก็มาอยู่แล้วนะมันก็ไปอยู่แล้วนะก็จะไป One Punch Man เนี่ยเป็น แกนกลางละกันของช่องเราที่ทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับมาถึงแสน sub แล้ว แล้วก็ ใครยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยแล้วไปเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ หนึ่งแสน sub นะเดี๋ยวผมจะแจก True Wallet นะครับ